สวัสดีครับผมทิกเกอร์อาชิระครับผม แล้วเราเป็นอะไร แค่เพื่อนพี่น้องที่คอยห่วงใย คือตำแหน่งที่เธอมอบให้ ฉันเองรู้ควรทำอะไร ให้คำปรึกษาให้คำปลอบใจ แต่ยังดีว่าเธอพบใครคนใหม่ แต่ไม่รู้ว่าเธอไหม ภายในใจก็ยังเป็นอย่างนี้ ว่ามีนะ ให้ตอนสุดใจเพียงนาทีทุกทีต้องรักเธอไม่ทำไงดี ไม่รู้เป็นอย่างนี้มีหน้าที่
ครับ แล้วเราก็พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ มีภารกิจที่จะพาอาปุ้ย ไปสอบที่ กรุงเทพนะครับ สาธิตมศว ก็ถือโอกาสได้เป็น ถ่ายทำสัพเพระตอนใหม่ไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็ไปกรุงเทพนะแต่ครั้งล่าสุดก็คือที่ไป ตอนอยู่เมืองทีนะฮะปีห้าห้าแปดห้าเก้า นี่ก็หกหกแปดก็เกือบสิบปีพอดีครับไปดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกนะครับวันนี้ เนี่ยดูฝนยังตกอยู่เลย เป็น ปลายฤดูหนาวต้นฤดูร้อนแล้วนะครับต้นมีนาแล้วแต่ว่า อากาศก็ยังแปรปรวนอยู่ ยังมีฝนอยู่ครับ นี่เห็นไหมฮะฝนตก อากาศก็เย็นลงนะฮะความกดอากาศสูง ก็แผ่เข้ามาครับ เจอกับอากาศร้อนก็ก็เลยฝนตก นะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับมาพบกันอีกแล้วสำหรับสัพเพระออนทัวร์ในตอนใหม่เนาะห่างหายกันไปนานเลยนะครับเนื่องจากผมเองก็มีภารกิจนะฮะวันนี้มีทริปพิเศษนะครับจะพาลูกสาวไปสอบที่สาธิตมศวหลังจากนั้นเราก็จะไปพักผ่อนกันที่พัทยานะครับไปงานพัทยามิวสิคเฟสติวัลปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นยังไงก็ไปกันดูเลยนะครับ วันนี้อากาศหนาวครับไม่ได้เอา เสื้อกันหนาวมาเลย เราก็คิดว่ามันไม่หนาวเนาะแต่พอมรสุมพายุฤดูร้อนเข้าช่วงนี้ ความกดอากาศสูงเข้าฝนตกมันก็เลยหนาวนะครับ ก็ไม่เป็นไรทนเอาครับ เนาะพี่โบเนาะ เราไปกันต่อนะครับ พี่น้อง และสถานที่ที่เราจะไปพักนะครับก็คือดีคอนโดอ่อนนุชพระรามเก้านะครับเป็นสถานที่พักของคุณตมกดทนะฮะเพื่อนรักนะฮะต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะฮะให้เราได้พักพิงหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็เตรียมตัวก่อนที่จะพา ลูกสาวคนโตไปสอบนะครับ ก็ไม่ได้มากรุงเทพหลายปีก็เงอะงะเงอะงะพอสมควรเนาะนะครับเป็นไปตาม อะไรนะ ไม่ได้มานานนะเนาะนะครับเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงอ่ะเปรียบเทียบไปแล้วนะครับ ก็ยังดีหน่อยครับสมัยนี้มี Google Map นะครับมีเทคโนโลยีช่วยช่วยอำนวยความสะดวกก็ ทำให้เราง่ายขึ้นนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามแต่เราก็ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรไหวพริบปฏิภาณด้วยนะครับเพราะบางทีแล้วมันอาจจะ ทำให้เขาเข้าช่องผิดต่างๆก็อาจจะ เสียเวลานะครับในการกลับรถต่างๆเนาะก็ดูให้ดีแล้วกันนะครับ สนุกมากครับพี่น้องฮะมากรุงเทพเนี่ย ผมก็มายั่นนะครับเพราะผมเคยอยู่กรุงเทพมาก่อน <laughs> ผมเคยอยู่กรุงเทพมาก่อนนะ
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเลี้ยวขวาที่แยกประเวศเข้าสู่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า
ถ้าผมไม่เคยอยู่เนี่ยยากเลย สวนลมรเก้า
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า แล้วเลี้ยวซ้าย
ถึงแล้วครับ มีแต่มอเตอร์ไซค์นะครับ จอดข้างนอกแล้วเดินเข้าไปเลยไม่ได้หรอ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
เอาของลงเหรอ
ไม่เราก็ถือเข้าไปไงมีแต่เป้ไม่ใช่ป่ะ
มีแต่เป้กับกระเป๋าใช่
เนาะ เดี๋ยวลองดู ชอบชอบ
เดี๋ยวไป
ชอบคุยกับยาม
ห้องไหนนะ
ห้องหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดปี
เอาบัตรประชาชนไหม
ขอตังค์มา
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
เฮ้ยบัตรประชาชนหายไปไหนวะ
เอ้ย
คือคือผมเป็นญาติจะมานอนนะ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่จริงจริงพี่จอดได้อยู่มาหาคนเหลือคนแล้ว
ใช่ใช่จะไป คนเขาก็มอง ในความ เอ่อเดือดดายของเรานะฮะนี่เรามาที่ดีคอนโด แล้วก็เราจะไปกินข้าวนะฮะ กินข้าวตอนเย็นก่อนที่ตอนนี้หอพักที่เฉลิมพลนะครับ ดีคอนโดโดนเอง แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไป ทานข้าวนะฮะ ชีวิตในกรุงเทพมัน เป็นชีวิตที่ต้องเร่งรีบเนาะ แต่ว่าเราก็จำเป็นนะคนก็ต้อง มาเพื่อดำรงชีพนะครับ ประกอบสัมมาอาชีพต่างๆนะครับ เพื่อดำรงชีพกัน นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ละชีวิตก็คงจะ ต้องสู้กันต่อไปนะครับนี่เรามาจะไปเราจะไปที่ตลาดทีโอ นะฮะไปชมตลาดกินข้าวกันก่อนนะครับ ไอ้รถนี่มันขับตามเรามา ที่มันจอดหลังเราแล้วมันขับตามเรามา
เหรอ
เออ นี่เราได้มาแล้วครับ อาหารเซเว่นนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปคอนโดแล้วนะครับ แล้วเราก็มา ที่ยามเขาก็ให้เราเข้านะครับ ใจดีมากเลยครับ เราก็จะซื้อขนมมาฝากเลย นะฮะ นี่เราซื้อขนมมาฝาก พี่เอาซื้อขนมมาฝากครับโอ้ ครับโอ้เด้อ ครับ <laughs> ครับผมมาจากบ้านนั่นแหละ <laughs> แถวบ้านนอก อ่าได้เราก็ เอ่อให้พี่เขาทานด้วยนะฮะ
เขาพูดอะไร
อะ
เขาลุงยามเขาบอกว่า
เออมาแต่บ้านบอก็มาแต่บ้านเลยเนาะ แม่นบอ ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับบางทีเราเขาอาจจะไม่มีใครมีคนคุยด้วยก็ได้เนาะเขาเป็นแบบ เห็นไหม น้ำใจเล็กๆน้อยๆครับก็แบ่งปันกันไป นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปคอนโดครับไปดูคอนโด นะครับ นี่คอนโดของพ่อเหลือ ที่ดีคอนโด น่าจะฟรี นี่ฮะบรรยากาศภายใน อากาศเพื่อทราบห้ามห้ามเขาห้ามปล่อยเช่านะสมัยนี้นะครับ
ฮะ
ในสมัยนี้เขาห้ามปล่อยเช่าสมัยนี้จะมีที่ Airbnb ที่เขาให้ ซื้อคอนโดคนจีนซื้อคอนโดแล้วให้ให้ปล่อยเช่าไง
อ๋อ
ข่าวอะช่วงเนี้ย นะจะมีเยอะนะฮะที่ในประเทศไทยนี่แหละ ก็ควานซื้อแล้วก็ปล่อยเช่าให้ชาวต่างชาติ แล้วเราลองซื้อดูไหมสักอันหนึ่ง
ไม่เอาไม่เอา
อยากลองดูนะ
ไม่เอา
เขาจะกินอะไร
นี่อยากกินเลยเนี่ย
เช้า
ไม่อยากซื้อเลยเนี่ย
เอาซื้อว่ะ
เขาไม่มีตังค์หยอดเลย
สแกนจ่ายได้
เหรอ
นี่ไงจุดสแกนบาร์โค้ด
บอกเออไม่เอาหรอกนะ เดี๋ยว อ๋อมันต้องซื้อผ่านแอปเนี่ยเนาะ ใช่ไหม
ไม่มันก็กดได้
โอ้ยมันต้องเติมเงินเติมเงินก่อน นี่ก็เป็นความซอกกราวของเรานะครับ ของเราซอกกราว ไม่เคยซื้อแบบนี้ เราเรียนรู้กันได้ครับทุกอย่าง
แม่ก็มีเห็นได้
เอาบริษัทแม่ก็มีวะ
อะไรนะ
ที่ทำงานแม่ก็มีวะ เราไม่รู้ครับ ไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะฮะ ก็เรื่องธรรมชาติ
เอาลองกดเบอร์หกสิ
เราไม่ติด นี่ นี่ก็อีกอย่างอย่างนะครับที่บ้านนอกอย่างเราก็ถ้าถ้าไม่มาก็ไม่รู้ ก็คือต้องใช้คีย์การ์ดกดก่อนนะสำหรับเราเคยได้กดอย่างเดียวไงครับ นี่สมาชิกของเรานะฮะ นี่นะ เดี๋ยวไปดูห้องพ่อเหลือมกันนะครับ ไปฮะ
อะไรทำ
ตรงนี้เขาทิ้งอะไร
นี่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 ที่ทิ้งขยะครับ
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นนี่นี่นี่อันนี้ก็เป็นเอ่อ Airport Rail Link นะครับ Airport Rail Link มา นี่นะครับนี่นี่ไปถึงสถานีทับช้างตรงนู้นนะฮะ เราจะไปขึ้นรถไฟฟ้าตอนเช้าพรุ่งนี้นะฮะนี่เป็นวงแหวน อ่าวงแหวนอะไรไม่รู้นะ จำไม่ได้จำชื่อกาญจนาภิเษกหรือเปล่า ต้องเดาเอานะครับ ตรงนู้นนะครับสถานี ทับช้างอยู่ทางนู้นนะฮะเดี๋ยวตอนเช้าเราจะไป ครับ แล้วก็พาพี่ปุ้ยไปสอบนะครับที่สาธิตมศวพรุ่งนี้ จริงมันก็เหมือนกับบ้านเรานะ อ่ามันต้องหมุนสองรอบครับสองรอบ อ่าเข้าไปโอ้ เข้ามาก็จะมีกลิ่นตุๆเลยครับกลิ่นชายโฉด นะครับ ชายโฉด แต่ว่าก็ธรรมชาตินะฮะ ผู้ชายอยู่คนเดียวนะครับ
ไปตามขนม
กินข้าวกันครับท่านผู้ชมฮะตอนเย็นนะ สำหรับการสอบนั้นนะครับก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเนาะนะครับแล้วก็มีหลายๆอย่างที่ ทำให้เราได้รับประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ และในค่ำคืนนี้ก็คงจะพักผ่อนเอาเรี่ยวเอาแรงนะครับเพราะว่าแต่เช้าต้องลุก เพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้าไปลงยังสถานี อโศกนะครับแล้วก็เดินเข้าไปที่มศวนะครับตั้งแต่เช้าเนาะเพื่อให้ทันสอบนะครับ นี่ฮะเรามาจอดที่รถไว้ที่เซเว่นนะฮะ สถานีทับช้างครับ แล้วเราก็จะไป พาพี่ปุ้ยไปสอบ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟกันนะครับรถไฟฟ้า รถไฟฟ้ามาหานะเธอ สถานีทับช้าง ขึ้นลงสถานี แต่มันเช้าเกินไปก็ยังไม่หิวอีก มันเช้าเกินเรายังไม่หิว นี่ครับคือสถานีทับช้าง <coughs> ไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะ ไม่เคยมาก็สิบกว่าปีนะฮะ ถ้าขึ้นรถไฟฟ้านี่ประมาณยี่สิบปี
ไม่ต้องเดินไม่ต้อง ทำไง
แปะแปะเดินเข้าไป นี่ เออตรงนี้ เฮ้ยตัวเองแปะได้แล้วป่ะ อ๋อเออไปเข้าไป เดี๋ยวก่อนอ่าต้องแปะ เออ นี่เห็นไหม น้องเข้ามาได้แล้วฮะใช้ตั๋ว นี่แหละชีวิตที่เราต้องประสบพบเจอ คนกรุงเทพเขาก็จะอิจฉาพวกเราคนอยู่ต่างจังหวัดนะ ว่าการใช้ชีวิตมันยาก แต่ก็เราอยู่ที่บริเวณลานครับดรสาโรจน์บัวศรี นะฮะนี่ สาธุ ให้ปีโป้ได้มาเรียนที่นี่ด้วย ปีโป้จะเรียน และนี่ก็คือบรรยากาศสดนะที่ อ่ามศว นะฮะพี่โป้ปุ้ยฮะ พร้อมไหมฮะ นี่ฮะ บรรยากาศครับ
อยากกลับแล้วแล้วกลับยัง
จะกลับไปไหนฮะ จะกลับไปไหน
ขอเล่น
หรือเป็นภาพถ่ายที่แคปหน้าจอมานะคะหนูเตรียมไว้แล้วก็ไปหาอาจารย์ทั้งสามท่านได้เลย
มีการคัดกรอง
และวันนี้โรงเรียนมีบริการอาหารว่างแล้วก็อาหารกลางวันให้กับนักเรียน
อ๋อมีอาหารว่างด้วย
ดังนั้นไม่ต้องเป็นกังวลนะลูก
ไหนปุ้ย
แล้วมาข้างล่างคือ
เนี่ยรอปุ้ยเข้าแล้วนะฮะ เรียนเอกที่คนน้อยๆนะฮะ เอาโอเคโอเคไม่พูดแล้วไม่พูด ส่งปุ้ยดีกว่า
พูดอะไร
ไอ้ปุ้ย
ปุ้ยอยู่ไกล ปุ้ยเข้าแถวจะมาเลยได้ยังไงแถวไม่ได้นี้เลยพ่อไม่ได้ดูเลยอ่ะพ่อถามแม่แหละ
เอาละ นี่ครับบรรยากาศสด การสอบเข้าม สี่นะฮะเรียนสาธิต
แม่หนีไปแล้ว
มสว น่าปุ้ย
แม่หนีไปแล้วพ่อมัวแต่พูดเยอะไงแม่ก็เลยหนีไปเลย
ใช่เหรอ
พ่อพูดเยอะ
เฮ้ยนี่ไงปุ้ยมาแล้วปุ้ยมาแล้วปุ้ยมาแล้ว ปุ้ยมาแล้วปุ้ยมาแล้ว ปุ้ยปุ้ย เอ้ามันเชียร์ดารา เอฟ ซี ดูเลย เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ปุ้ย หลังจากนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของปุ้ยแล้วนะครับ เราก็มีหน้าที่ส่งได้เท่านี้แหละ นะชีวิตยังคงต้องก้าวต่อไปเองด้วยตัวเอง เป็นเรื่องธรรมชาติทุกคนย่อมเติบโต ไม่มีใครที่อยู่กับที่ตลอดเวลาต้องเติบโต ใช่ไหม หลังจากส่งพี่ปุ้ยเข้าห้องสอบเสร็จเราก็มานั่งรอแถวๆภายในบริเวณมหาวิทยาลัยนะครับ เป็นไงบ้าง ยากหรือง่าย ฮะ เอาตาดิบเต็ม ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสอบของพี่ปุ้ยนะฮะ เดี๋ยวก็คอยดูผลต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถไฟฟ้าไปเอารถของเราที่จอดไว้ที่สถานีทับช้างนะครับ ก็เดินไปขึ้นรถไฟฟ้าต่อ เนาะ แล้วก็คอยดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ผ่าน เนาะ อ่าก็ได้ครั้งหนึ่งก็ได้มาที่มสวนะฮะ อะไรนะ ผู้อยากอะไร ครับไม่ว่าผลการสอบจะเป็นอย่างไรเนาะนะครับก็แต่สิ่งที่เราที่เราจะได้มากกว่าคนอื่นก็คือประสบการณ์นะครับในการมาสอบครั้งนี้ นะนะครับ
ก็
และผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าการเรียนก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับ เด็กในประเทศไทยเนาะ นะครับไม่ว่าท่านจะ คิดเห็นอย่างไรก็ตามแต่แต่เราต้องเรียนเป็นพื้นฐานในเบื้องต้นก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องการหาความรู้นั้นในปัจจุบันเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอาศัยความรู้จากภายในห้องเรียนนะครับก็มีแหล่งความรู้มากมายเลยที่เราจะได้ศึกษาไม่ว่าจะเป็นการเรียนด้วยตนเองเนาะนะครับหรือว่าถามจากผู้รู้ต่างๆนะครับในสมัยนี้มันก็จะมีแหล่งความรู้มากมาย นะครับให้ท่านนักเรียนให้ท่านผู้ปกครองเนาะนะครับได้ค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองและลงมือปฏิบัติด้วยตนเองได้เช่นกันนะครับ
หอวังโรงเรียนเขาก็มาสอบ
หลังจากนี้แล้วเราก็จะเดินทางต่อไปยังพัทยาเนาะนะครับไปงานพัทยามิวสิคเฟสติวัลนะครับ ก็พักผ่อนไปในตัวด้วยเนาะนะครับ
ยนต์ยนต์ชน ยนต์ชน เสร็จสิ้นภารกิจ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ไม่เอาตะเวนดีกว่า
ค่ำคืนนี้เราก็จะพักกันที่โรงแรม ไอบิสสไตล์พัทยากันนะครับซึ่งเราจองไว้ก่อนแล้วล่วงหน้าแล้วเนาะ
นี่โรงแรมใช่ไหม
อืม เดี๋ยวเขาเปิดให้อยู่แล้วไม่ต้องคุย
ครับนี่เราก็มาถึงโรงแรม ไอบิส แล้วนะฮะ นี่ฮะ ไอบิสสไตล์ พัทยานะครับสำหรับนอนในค่ำคืนนี้ ก็เข้าไปดู ว่าจะเป็นยังไง นะฮะ นี่ฮะ ไอบิส สไตล์
ฉันเข้าใจเราถึงบอกเราเอานี่ออก ก็ทำอินวอยใหม่
โทษแล้ว โอเค กดแล้ว นี่ นี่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 
กับห้าเจ็ดไงเด็กน้อยจะอยู่ห้องไหน
เดี๋ยวเข้าไปก่อน นี่ห้องพัก
ต้องดึงขึ้นค่ะ ดึงขึ้นให้ขึ้นเขียว เดี๋ยวหนูเปิดให้ค่ะ ขอดูก่อน ไม่ได้
หรือมาห้องนี้
ขอนมสองจ้า น้องแทน ส่งลูกค้าเข้ามาหกห้าห้าการ์ดเปิดไม่ได้นะ พี่ขออนุญาตเปิดให้ก่อนนะ
สองแปดครับ
เดี๋ยวคุณลูกค้าไปอัพการ์ดข้างล่างนะ
ได้ค่ะ
ตัวนี้หนูเสียบไว้
ไหนเอาเอาไอ้ห้าเจ็ดมาลองเปิดดู
เอาห้าเจ็ดเปิดดูก่อน
นี่
เอาเข้าไป ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ไหมตรงใช่
เจ็ดนี่
ห้าเจ็ด
หรือมันสับกัน
หรือมันสับกัน
สับกันหรือสับห้าเจ็ดกับห้าห้า
ไม่รู้แก เดี๋ยวเอาลองอันนี้ อันนี้ห้าห้าค่ะ เดี๋ยวลองห้าห้าดู แกใส่สับกัน
น่าจะใช่
เออได้เออเออเออ
ด้วย
อ่ะตัวนี้
อ่า
ใส่ให้
ครับเออ
นะคะ
โอเค
อันนี้ใส่ห้า
เออ น่าจะได้แล้วครับ
ลองลองไปเสียบดูอีกที
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปลองดู
จะได้วอลบอกผมเสียบตัวนี้หนูเสียบไว้ให้ที่ห้องนะคะ
อ่าขอบคุณครับ
ขอดูห้องนั้นเดี๋ยวพี่คุยอยู่ห้อง
เข้าไป จะไป
เดี๋ยวหนูเสียบดู
อ๋อสวย
หนูเสียบได้อยู่
เออใช่ใช่ได้
สลับกัน
สลับกัน นี่ฮะ เรียบร้อยนะฮะนี่คือห้องโรงแรมไอบิสนะฮะ นั่นเป็นสระว่ายน้ำนะ ประมาณนี้นะครับเรื่องฝนแต่ว่า น่าจะผ่านไปแล้วครับ เมื่อวานฝนตกหนักเลยครับที่พัทยา วันนี้ดูพยากรณ์ว่าไม่มีฝนแต่มีเมฆแต่ก็ไม่แน่นะครับ ฟ้าฝน ฟ้าฝนอาจจะเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ เราก็จะเดินทางลัดนะครับ ทางลัดจากไอบิสจะมีทาง ไปทะลุทะเลตรงนั้นได้นี่ คนละโรงแรมกัน คนละโรงแรมกันนะนี่เรานอนที่นี่ไอบิส แต่นี่ของโรงแรมโรงแรมอะไรไม่รู้ ฮะ อืม พัทยา ถ้าเป็นสมัยก่อนจะมีเวทีป๊อปเวทีป๊อปร็อกเวทีอินดี้เวที เอ่อเวทีอะไรไม่รู้ลูกทุ่งก่อน สมัยก่อนนะ อืม แต่รู้สึกว่าฝนจะรินรินว่ะ
มันฝนริน มันฝนรินพอแปะเนี่ยใช่
<laughs> ฝนรินริน ช่างมันเลยฮะก็อย่าไปอย่าไปใส่ใจ ก็ไปถือร่ม ไปถือร่มมาเนาะ
เออตอนแรกเราก็เอาร่มมา
ยอดเลยครับยอด คนน่าจะเริ่มมาแล้วทยอยมาแล้วไปดูคอนเสิร์ต ศิลปินก็มีหลากหลายนะครับศิลปินวันนี้อะไรนะ อะไรนะวิสอะไรนะ เวที เวทีเวทีเอ่อโค้งดุสิตอะไรเนี่ย แล้วก็เวทีกลางครับแล้วก็เวทีตรงเนี้ยเวทีพัทยาเหนือ สองเวทีพัทยาเหนืออยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็อีกเวทีหนึ่งเวทีกลางไปตรงนู้น นะฮะ อ๋อบรรยากาศดีครับทะเลครับ เป็นที่ที่ทุกคน จะต้องมาอยู่แล้วนะพักผ่อนหย่อนใจนะครับ จากห้องสอบสู่เวทีดนตรีทริปพิเศษครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความหมาย จากเช้าวันที่พี่ปุ้ยก้าวสู่สนามสอบ มุ่งมั่น ทุ่มเท และตั้งใจเพื่อโอกาสสำคัญในชีวิต จนถึงค่ำคืนที่เรามาเติมเต็มความสุขด้วยเสียงเพลง ท่ามกลางแสงสีของพัทยามิวสิกเฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า ทุกวินาทีที่ผ่านไปล้วนเป็นเรื่องราวที่เราจะจดจำไปด้วยกัน การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การพาพี่ปุ้ยไปสอบ แต่มันสะท้อนถึงความฝัน ความพยายาม และการสนับสนุนของครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวอ่านหนังสือ การเดินทางไกลเพื่อโอกาสที่ดี หรือแม้แต่การให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆระหว่างทาง ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำให้ทริปนี้พิเศษกว่าครั้งไหนๆ สุดท้ายแล้วไม่ว่าผลสอบจะออกมาเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวพี่ปุ้ยเอง ได้ลองก้าวออกไป และได้ทำเต็มที่แล้ว ชีวิตก็เหมือนกับการเดินทาง ทุกรอยยิ้ม ทุกความพยายาม และทุกประสบการณ์ล้วนมีคุณค่าเสมอ จากบททดสอบของชีวิต สู่บทเพลงที่สร้างความสุข ทุกการเดินทางมีเรื่องราว และทุกเรื่องราวมีความหมาย ขอบคุณทุกท่านครับที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ Sappehera on Tour แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โชคดีมีชัยครับ ครับก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ สำหรับทริปพัทยาที่พิเศษในครั้งนี้นะครับ เซอร์มิโน ครับนี่ก็คือชายหาดบางสรีนะครับ บรรยากาศดีมากเลย